ชะอมจะมีราคาแพงมากในหน้าหนาว ลากยาวไปถึงหน้าแล้งถึงเดือน มีนาเมษาเลย ดูแลยังไงเขาก็ไม่ยอมออกยอดให้สักทีสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องการปลูกชะอม แล้วอยากจะกินยอดเขาในช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนนะคะ อย่าพลาด ชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับอิ๋วชวนปลูกในช่วงบ่ายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพบกันในแปลงชะอมค่ะ แปลงชะอมของอิ๋วเพื่อนๆเอาอวดเพื่อนๆก่อนนะคะ ช่วงฤดูนี้ เพื่อนๆจะรู้กันดีเลยนะคะว่า ชะอมจะไม่ค่อยออกยอด ในฤดูหนาวนะคะ รวมถึงฤดูแล้งด้วยนะ จะไม่ค่อยออกยอดให้เราเลย ไปซื้อที่ตลาดบางทีก็จะหายากบางที ไปบางไม่ถูกจังหวะเวลาก็จะไม่มีขายนะคะ บางทีก็จะราคาสูงถึงกำละ 20 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ หรือกระทั่งแบบนับยอดขายเลยนะคะ เป็นฤดูกาลที่ ชะอมจะไม่ออกยอดนะคะสำหรับ มือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ วันนี้อิ๋วมีคำตอบมา ไขให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องชะอมไปด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันว่าจะทำยังไงชะอมถึงจะออกยอดอิ๋วพามาดูชะอมต้นเก่าของอิ๋วก่อนนะคะ ต้นเก่านี้คือเริ่มแรก ที่คิดจะมาทำสวนเกษตรผสมผสานอยู่ที่นี่นะคะ ชะอมเป็นพืชหลักตัวแรกเลยที่อิ๋วคิด ที่จะปลูก เพราะว่าเนื่องจากว่าเรียนศาสตร์พระราชามาบอกว่า อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะอิ๋วเป็นคนที่ชอบชะอมมากทั้งกินสดทั้งทำกับข้าว ทั้งอะไรชอบสุดๆ แล้วก็คิดว่าการลงทุนกับชะอมนี่คือเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะคะ เราปลูกไปครั้งหนึ่งพอเขางามแล้วเราก็เก็บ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 อย่างเดียวนะคะ เก็บยอดตัดยอดอย่างเดียว อิ๋วก็เลยเลือกมาปลูกทั้งหมด 200 กิ่ง 200 กิ่งนะคะ ปลูกแบบว่าไม่ค่อยจะมีความรู้อะไร ทีแรกมันงอกมาดีๆ มันก็งอกงามดีๆนะคะ เป็นพันธุ์ยอดใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีหนามนะคะ เพื่อนที่อิ๋วเลือกมาปลูกนะคะ เป็นแทบจะ ไร้หนามเลยทีเดียว ที่คนขายเขาโฆษณานะคะ แต่พอปลูกไปในปีแรกก็โอเคอยู่ตามสเปคที่เราต้องการนะคะ แต่พอนานไปหลายปีเข้า ต้นเริ่มแก่หนามเขาก็เริ่มเยอะ แล้วก็ยอดก็เริ่มเล็กนะคะ ผลผลิต ไม่ได้อย่างที่เราคิดอิ๋วพยายามศึกษาหาความรู้จากหลายๆสวนนะคะ จากอาจารย์หลายๆท่านใน YouTube นะคะ ลองผิดลองถูก บางคนก็บอกว่าให้ริดใบออกให้หมดเลย แล้วก็ตัดยอดตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยอดเขาก็จะออกอิ๋วก็ลองทำตามนะคะ ซึ่งเขาก็ออกจริงๆค่ะ ริดใบให้โกนเลยอิ๋วทำนะคะ ริดใบให้โกนแล้วยอดเขาก็จะแตกออกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ แตกนี่ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เป็น สังเกตจะมีลมๆนะคะ บรรยากาศที่นี่ยโสธร วันนี้ลมแรงแล้วก็อากาศเย็นนะคะ อากาศจะมีส่วนมากๆเลยนะคะ ในฤดูหนาวชะอม จะหวงยอดนะคะ เขาจะไม่ค่อยถอดยอดเลย เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาเราไปซื้อของที่ตลาดชะอมถึงมีราคาถึงกำละ 20 บาทนะคะ ซึ่งปกติกำละ 10 บาทนี่ก็กำเบ้อเร่อยอดใหญ่ๆนะคะ ไปหน้าหนาวทำไม กำละ 20 แล้วก็ยอดเล็กๆนะคะ นี่คือสาเหตุคือว่าเขาไม่ยอมออกยอดนะคะ คนปลูกก็ลำบาก คล้ายๆกันกับพวกหน่อไม้ หน่อไม้ก็เหมือนกัน ถ้าแล้งทั้งลมทั้งหนาว เขาก็จะไม่ยอมออกหน่อ เหมือนกันเลยชะอมกับ หน่อไม้ ซึ่งในสวนอิ๋วก็นู่น ข้างหน้านู้นก็เป็นสวนไผ่ ช่วงนี้ก็ไม่มีผลผลิตเหมือนกันนะคะ อิ๋วไม่ได้ให้น้ำเขาก็ไม่ออกหน่อนะคะ ทำหลายอย่าง ชะอมก็เหมือนกัน ปวดหัวเลย ไม่มีรายได้นะคะ จน ศึกษาหาความรู้จนได้วิธี แล้วก็จัดการเขาอยู่หมัด ทุกวันนี้อิ๋วสามารถเก็บขายได้ นับยอดขายกันได้ เอาไปทีไรลูกค้าก็แย่งกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวอิ๋วจะบอกสูตรเคล็ดลับวิธีการเลยนะคะ อันนี้ต้นเก่าของอิ๋วนะคะ คือแปลงนี้ทั้งหมด ทั้งต้นเตี้ย พุ่มเตี้ยที่กำลังถอดยอดอยู่เนี่ย แล้วก็ต้นสูงใหญ่พวกนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะคะ รุ่นเดียวกันก็หมายถึงว่า ตั้งแต่อิ๋วมาอยู่สวนใหม่ๆ คือ 8 ปีที่แล้วอิ๋วเอามาลงนะคะ นี่เพื่อนดูก่อน นี่คือต้นเก่าๆเขานะคะ อายุเขา 8 ปีแล้ว คืออิ๋วจะทำสาวตัดเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอรู้สึกว่าเขาโทรมหน่อยก็จะตัดแต่งแล้วก็ รดน้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะขึ้นของเขาปกติ แต่ผลผลิตไม่ได้ เนื่องจากว่าอิ๋วยังไม่ได้เคล็ดลับตัวนี้ที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ เนี่ยนี่คือตัวเดียวกัน อันนี้อิ๋วไม่ตัดสั้นเพราะว่า ต้องเมื่อก่อนนี้ทำเป็นแนวรั้วนะคะ แนวรั้วเมื่อก่อนนี้ล้อมเป็นคอกเป็ด นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย พอมาปีนี้อิ๋วมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ เนื่องจากว่าพื้นที่มันน้อยอิ๋วเพาะมะเขือ มะเขืออิ๋วออกเยอะเลยไม่มีที่ปลูกอิ๋วก็เลยว่า ขอพื้นที่ตรงสวนชะอมแบ่งให้น้องมะเขืออยู่ด้วยหน่อย เราดูแลมะเขือชะอมก็จะได้น้ำได้ปุ๋ยไปด้วยนะคะนี่ทำเห็นไหมคะวันก่อนให้คุณยายสอนวิธีการปลูกมะเขือไปแล้วนะคะตอนนี้กำลังงามเห็นไหมคะมะเขือกับชะอมอยู่ควบคู่กันไปค่ะและส่วนชะอมของอิ๋ว เพื่อนเห็นไหมคะนี่ อ้าวคราวนี้มาดูวิธีการเลยนะคะ ยอดพุ่งๆเยอะๆอย่างนี้อิ๋วทำยังไง ตัดค่ะเพื่อนๆจากต้นสูงๆที่พาดูเมื่อกี้นะคะรุ่นเดียวกันนะอันนี้8 ปีแล้วเนาะ ตัดให้สั้นอย่างนี้เลยค่ะ ความยาวความสั้นนี่อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่า เราไม่ต้องการให้ต้นเขาบังแสง มะเขือนะคะอิ๋วก็เลยให้คุณยายตัดสั้นๆนะคะตัดสั้นๆอย่างนี้เลยแล้วก็สะดวกในการเก็บยอดด้วยนะคะ ถ้าสูงไปก็ เขย่งทั้งอะไรก็ปวดเมื่อยนะคะเอาแบบนี้เก็บไปพร้อมๆกับมะเขือนะคะเนี่ยแบบนี้เรารู้สึกว่าเราสะดวก ตัดให้สั้นให้เหลือแต่ตอเลยนะคะอันนี้คือเนี่ยเหลือแต่ตอนะ เนี่ย ห่างจากดินประมาณแค่2 นิ้ว 2-3 นิ้วนะคะแต่แล้วแต่เพื่อนๆอย่างที่บอกตอนแรกแล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆจะเอาสูงสักเข่าหรือว่าสักเมตรอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้พอดีว่าอยากให้ขอให้น้องมะเขืออยู่ด้วยนะคะก็เลยกลัวเขาจะบังแสงก็เลยให้เขาอยู่ระดับเดียวกันกับมะเขือจะดีกว่านะคะ สะดวกในการดูแล เรื่องแสงเรื่องอะไรด้วยนะคะพอตัดให้สั้นเสร็จเพื่อนๆพรวนดินเลยค่ะ พรวนดินให้ฟูเลยนะคะ พรวนดินให้ฟูเลย เนี่ย ดินฟูคือยังไงคือสามารถเนี่ยเอามือหยิบหยิบอย่างนี้คือไม่แข็งโป๊กคืออย่างนี้นะคะนี่อย่างนี้แข็งโป๊กใช่ไหมอันนี้รากไม่เดินแล้วเนี่ยยอดไม่ถอดให้แน่ถ้าแบบนี้นะคะ อันนี้รอบประมาณสักฟุตหนึ่ง นี่เห็นไหมเอามือขยุบขยุบได้เลยนะคะเพื่อนนี่คือลักษณะแบบนี้จะออกยอดอย่างนี้เลยนะคะ พรวนดินให้ฟูแบบนี้แล้วก็เอาฟางหรือใบไม้แห้งนะคะ คลุมให้รอบเลยแล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยยูเรียถ้าเพื่อนๆไม่รู้อีก เขาจะเขียนข้างถุงว่า สูตร 4600 นะคะอันนั้นเขาเรียกปุ๋ยยูเรียเนาะ ที่จริงก็น่าจะรู้กันโดยทั่วไปแต่เผื่อมือใหม่ที่แบบว่า ไม่รู้เนาะ 4600 สัก1ช้อนนะคะเพื่อนๆโรยให้รอบค่ะ โรยให้รอบตรงส่วนที่เราพรวนดินนะคะ เอาฟางใส่ก่อนนะคะฟางใส่แล้วก็โรยพอดีวันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย โรยยูเรียไปให้รอบเสร็จแล้วเอาปุ๋ยคอกทับอีกทีนึงเลยค่ะ ข้างล่างสุด จากเหนือดินขึ้นมาเป็นฟางใช่ไหมคะฟางเสร็จแล้วก็ยูเรียเสร็จด้วย โรยด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกนี่แล้วแต่เลย ปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะแต่ของอิ๋วจะเป็นมูลวัวมูลควายนะคะของอิ๋วจะมีเยอะ แค่นั้นแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มทุกวันนะคะเพื่อนๆรดน้ำวันละหนึ่งหนก็พอนะคะ เดินเช็คดูไม่ให้ดินแห้งอะค่ะไม่ให้แห้งแบบนี้นะแห้งแงแก่แบบนี้ไม่โอเคนะคะถ้าชุ่มชื้นแบบนี้นี่ จะเห็นได้ชัดเจน แล้วเพื่อนๆทำอย่างนี้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะยูเรียปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเคมีเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเสริมให้ยอดเขาใหญ่แล้วก็อวบแล้วก็ พุ่งไวนะคะ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็จะเป็นเสริมให้เขาเขียวนานนะคะนั่นแหละเขาก็จะช่วยเสริมกันไปมีไนโตรเจนสูงทั้งคู่นะคะสำหรับ เร่งเพื่อให้เขาถอดยอดได้เยอะๆนะคะแล้วพอเขามียอดเสร็จเพื่อนๆก็ต้องตัดนะคะ นี่อย่างนี้นะ นี่ ยาวอย่างนี้แล้วก็ตัดต้องหมั่นตัดนะคะ ตัดเรื่อยๆตัดให้เขาอยู่ในระดับเสมอกันนี่เห็นไหมที่คุณยายตัดค่ะพอตัดแล้วยอดใหม่ก็จะขึ้นมาอีก2ใช่ไหมคะพอขึ้นมาพอตัวนี้ยาวก็ตัดไปเรื่อยๆตัดระดับเดียวกันเลยค่ะ พอขึ้นมาใหม่ก็ตัดระดับเดียว พออันนี้ก็ตัดระดับเดียวมันก็จะเป็นพุ่มอยู่งี้ตลอดนะคะเพื่อนๆจะสะดวกในการเก็บ เวลาที่เหมาะสมในการเก็บก็คือในช่วง เช้ามืดถึงไม่เกิน 10 โมงเช้านะคะยอดตัวใบนะคะจะไม่แตกแต่ตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายแล้วนะคะใบมันแตกและไม่สวยแล้วเอาไปกำแล้วก็จะไม่สวยไม่ได้ราคานะคะ เพื่อนๆควรจะเก็บไม่เกิน 10 โมงเช้าเพื่อนๆจะได้ยอดที่สวยงามนะคะไปขายก็ได้ราคา นะคะก็ประมาณนี้ รดน้ำ อย่าให้แห้ง ปุ๋ยเติมสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีชะอมไว้กินไว้ขายอยู่ตลอดนะคะนี่ดูตามอยู่เลยแบบนี้ความสูงย้ำ เอาที่ตัวเองถนัดนะคะ นี่เห็นไหมคือพื้นที่ของอิ๋วมีน้อยนะคะก็เลยจำเป็นต้อง แซมดูสิ มีทั้งอันนี้เป็นคอกไก่ ถัดมาก็จะเป็นต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนื่องจากว่าเดี๋ยวหน้าแล้งจะร้อนมากนะคะ เสริม เมื่อก่อนนี้ใช้แต่ชะอมอย่างเดียวรดน้ำแบบไม่ไหวเลยเพราะว่ามันจะแล้งมันจะร้อนมันจะแห้งไวมากนะคะอิ๋วแก้ปัญหาโดยการปลูกต้นกล้วยเข้าไปนะคะ เนื่องจากว่าอีสานเราเรื่องแล้งนี่ใครๆก็รู้นะคะ ถ้ามีต้นกล้วยถ้าต้นกล้วยอยู่รอดต้นอื่น ก็อยู่ได้นะคะอิ๋วก็จะใช้สูตรนี้ก็คือตรงนี้มันจะเป็นชายคาข้อไก่นะคะอิ๋วจะให้กล้วยเขาเป็นที่รองรับน้ำก่อนนะคะ ช่วยกับชะอม ชะอมเสร็จก็ ขอมะเขืออยู่ด้วยหน่อยนึง กะเพราด้วยหน่อยนึงเนี่ยประมาณนี้นะคะเนี่ยเป็นการบริหารพื้นที่ของอิ๋วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกชะอมเอาไปลองใช้ดูนะคะลองทำตามที่อิ๋ว นั่นดูเพราะว่ารับรองได้กินยอดตลอดทั้งปีแน่นะคะไม่ต้องห่วงเรื่องราคาแพงหรือถ้าทำได้เอาไปขายก็ราคาดีนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ